กล่าวสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผมท่านผู้ชม พอเที่ยงกาเคยบอกไปแล้วครับว่าถ้าเดินทางมาบ่จะเป็นศาลปู่เจกก็ต้องมาสำนักสงฆ์ถ้ำนาคา เพราะว่าต้องเลยมากราบครูบาอาจารย์ยังมื้อนี้เอง พอเที่ยงก็นำซ่องที่ รับเอากับครูบาอาจารย์เอาไปแจกเพื่อว่าเพิ่นจะมาเฮ็ดผาป่าไป ทิ้งที่ใดที่หนึ่งนี่แหละครับ เดี๋ยวมาส่งซ่องเพิ่นเนาะ เดี๋ยวมาส่งซ่องเพราะว่าเพิ่นจะเดินทางแล้วอีกมือสองมือนี่ครับผม ครับวันนี้ก็เลยพากันขึ้นมาหลังจากที่ไหว้ อากงสองเก่าปูเจกปูญาตายายแล้วก็เรื่อยๆขึ้นมาเพื่อว่าจะเอาซ่องมาส่ง ไปค่ะท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งเพื่อว่า หา พระอาจารย์เพิ่นอาจจะได้ความฝันหรือว่าเป็นตัวเลข เพราะว่าเคยเห็นพระอาจารย์เพิ่นไปร่วมในงานพิธีบวงสรวงเจ้าแม่ตะเคียนทองอยู่เนาะเพื่อกลับมาเพิ่นจะได้โชคได้ลาภหรือว่าจะได้ตัวเลขที่ได้มาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับผมไปไปเบิ่งน้ำกันได้ครับท่านผู้ชม
แต่ว่าที่มีสองช็อตนะแต่ว่าที่ว่าเลขตัวนี้ฟังซะก่อน
ครับ
นั่งภาวนา อยู่นี่ หลังจากมาจากแม่ตะเคียนนั่นเอิ้นหาเจ้านางหน่อยที่เพิ่นลง
อืม
ตัวตัวมาวิกา ยังมันขึ้นมานั่งอยู่นี่ นั่งไปอยู่ประมาณสี่ทุ่ม มาห้องใส่หู เทื่อแรก สี่ห้าว่า สี่ศูนย์เจ็ดเพิ่นว่าเทื่อแรก
สี่ศูนย์เจ็ด
อ่า มาอีกกลุ่มหนึ่งมาเนี่ยห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่ง
เลยได้สติเลย ไผมาบอกเลขข่อยบ่ข่อยบางที ก็เลยเว้าได้ซ้ำนี่แหละนี่คือมือเพิ่นบวงสรวงนั่นล่ะที่เอิ้นหาเจ้านางหน่อยลองอธิษฐานหาเพิ่นกันนะมื้อแรกเพิ่นสิไปหาบ่
ครับ
ก็เลยว่าจังซี่
อืม ครับ
มานั่งเพิ่นก็บอกจังซั่นได้ยินแค่สองอย่างสองตัว
สี่ศูนย์เจ็ด
อืมสี่ศูนย์เจ็ดมันคือตัวศูนย์เจ็ดว่ะ นี่ตัวเก่า
หมุนหมุนเอาครับหมุนเอาก็ได้ กับอีหยังก็ไรนะที่
กับห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งก็โย
แต่ว่า
เจ็ดหนึ่งก็โยคันน้ำมนต์นะ
ใน ในรอบนี่นะ
ศูนย์
ตั้งแต่ ตั้งแต่อยู่ถึงนี่แหละคืออะไร
แม่
ครับ
ที่เคยที่มาบอก แบบนี้แบบนี้อะไรแบบนั่งสมาธินี่นะคุณมาบอก
อื ม
อยู่ถึงบักสามเก่า มาห้องที่หัวสามเก้า
อืม
กับอันเอียงนี่ คุ้มหนึ่งตัวมันเป็นตัวหลอกนะ
ครับ
เรียกว่าจับมาใส่แบบนี้เลย ทีมาคือมาบอกนี่เอาจังหวะที่ตรงนี้คุ้มไหนคุ้มหนึ่งนะ
ครับ
แม่น
ผู้ขาว
อืม สี่ศูนย์เจ็ด กับห้าเจ็ดหนึ่ง สี่ศูนย์เจ็ดนี่ก็เลขดังแล้วครับคันเป็นสี่ศูนย์ศูนย์สี่
แต่เมื่อคืนนี่เลยออกร่องอธิษฐาน จะบอกตัวอะไรก็
สี่ศูนย์ศูนย์สี่
อืมแต่ว่าเมื่อคืนนี่อธิษฐาน ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยว่าครูปู่ว่า เจ้ามีของ ทั้งหลายอยู่ตัวรองอธิษฐานจริง
ครับ
เราเลยจับลูกแก้วของข่อยของครูบารมีนะ
ครับ
จับมาอธิษฐานมึง ถ้าตัวใดที่เป็นหวยในวันเปิดโชคเปิดลาภให้เปิดคุ้มทรัพย์คุ้มทรัพย์เงินคุ้มทรัพย์ทองให้ในเด้อถ้าว่าเป็นลูกแก้วของบารมีจริงๆฝัน เห็นเครื่องบินลำนั้นนะที่มันขี่ไปสุโขทัยหรือยัง ห่อนะ
อืม
มันได้หันพ่อไปเลยว่า มันมี
อาจบ่ได้ติดตามข่าวเนาะ
ล่าสุดเพิ่นไปสุโขทัยค่ะ
นั่นแหละ
เพิ่นนั่งหอบไป
ในห่อกันนั่นแหละที่วันเห็น
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวพอเที่ยงต้องไปเบิ่งอันนั้นก่อนท่านผู้ชม
เท่าใด อันต้องเบิ่งในคลิปเพิ่น
แต่ว่าห่อ
แม่ต้องหา
ลืม
ครับลำ
เบิ่ง
เลยนะ
นั้นเด้อมันบอก
น้ำข่าวก่อน
เก้า
อ๋ออ๋ออ๋อจำได้แล้ว
ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง
ก็ แม่นแม่นแม่นตัวบักใหญ่หนึ่งตัว ตัวบักใหญ่หนึ่ง
เก้าศูนย์สี่
อืม
ศูนย์หนึ่ง
เครื่องบินพระราชทานเพิ่น
นี่ก็อธิษฐานเมื่อคืนนี่ฝันเห็นเลยห่อลำนั้นสีขาว
อืม
ก็มีสี่อีกคือเก่ามีศูนย์อีกคือเก่าเก้าศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง
เก้า ศูนย์ สี่ห้าศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งบอกค่ะ
แม่นเก้าศูนย์
อ๋อ
มันมันมีในคลิปอยู่พอ
สี่
สี่
เทื่อน นี่เปิดพ่ออยู่เขาบอกอยู่
อืม
แสดงว่า
เชฟทีมน่ะ ไม่ศูนย์หนึ่ง
แสดงว่าบนเก้าศูนย์สี่ ล่างศูนย์หนึ่ง ใหญ่บัว
ตัวบอกง่ายหนึ่งตัวอยู่เครื่องเพิ่นนั่นล่ำใหญ่ๆเพิ่นขับเอง
ก็เลย นั่นแหละอธิษฐานเมื่อคืนก็เลยเบอร์
ก็มีบ่
ได้เท่านั้น
อ๋อ
อืมนั่นแหละ อธิษฐานเห็นเห็นลำนั่นแหละ
ครับผมอ๋อ
อืม มันสิอยู่ในนี่ว่าสมุนตัวใดเนาะบานก็เลยว่า
เพิ่นขับเองเพิ่นไปกับเมียเพิ่นสองคน
ครับ โอ้เพิ่นขับเองบ่
ค่ะเพิ่นขับเองเพิ่นขับจังสี่ละกะทุธิดาก็นั่งข้าง
อ๋อ
เพิ่นนั่นก็อยู่ตรงกลางเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
มันเป็นแบบ
เก้านี่ล่ะ
บักสูตรอันท
โอ้ง่าย
ี่ว่ามาขั้นนั้นนะว่าขั้นเข้ารถเก๋งมาถวายที่ว่าอยู่โคราชโคราชโคราชเพิ่นบอกจังซี่ในความฝัน
ครับ
ก็พากันเจิดเบิ่งอยู่โคราชโคราชรถอีหยัง รถพีพาที่นั่งเพิ่นน่ะ
เช็คที่
อื
ผู้นั้นสามตัวเด้
เสาะหาเบิ่งสิ
ม
บ่มีใครสนใจสักคน
แต่มาเปิดเบิ่งก็ฮู้ เพิ่นสิขับเองล่ะเป็นจังหวัดใดเพิ่นก็ขับเอง
บ่ค่อยได้ติดตามอีหลีครับผม
แต่ว่า
ช่วงนี้บ่ค่อยได้
ทุกคนทุกคน
อธิษฐานไป
ติดตาม
เห็นห่อนะแต่ว่าก่อนอธิษฐานกับนั่งได้ละตัวอัน
ครับ
เจ็ดห้าหนึ่งกับอันสี่ศูนย์ เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ด
อืม นี่แหละตัวนั้นนั่งจากนั่งจากมาบวงสรวงแล้ว
ครับ
ยังคืนก็มานั่ง ก็เลยได้ตัวนั้น
สี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่เห็นหลายอีหลี
จังหวัดเลยเพิ่นสิมาคือเก่าจักสิมาบ่
ถ้าว่าว่าตามที่พอเที่ยง เดินทางไปหาตัวเลขที่มาฝากท่านผู้ชมนี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่เห็นหลายครับท่านผู้ชมเห็นหลายว่าตามตรงอย่างนี้ละ เห็นหลายแห่ง ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับนี่แค่เป็นความฝันเนาะ
อืม
ความฝันแต่ว่าอย่างพระอาจารย์เองเพิ่นก็เคยฝันแล้วเพิ่นก็เคย เคยเคยได้ตัวที่มันจะออกจังซี่นะครับท่านผู้ชม
น่าเขียนละบ่เนี่ยเขียนค่ะ เลขพระอาจารย์เป็น สี่ศูนย์เจ็ด
กล่องกระบดตรง
อันนั้นที่ไว้
สี่ศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ดหนึ่งอันนี้จะเป็นเลขที่ว่าพระอาจารย์พนังสมาธิล่ะคล้ายๆมี มีเพิ่นหูแก้วตาทิพย์มากระซิบหูบอกพระอาจารย์ครับผม สี่ศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ดหนึ่ง นี่บอกเจ็ดหนึ่งก็อยู่ในขันน้ำมนต์อยู่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคานี่แหละครับผม เพิ่นมาเฮ็ดไว้
มันว่าจะมีแต่มันผู้เจกันเจ็ดหนึ่ง
โอ้โปรเจกต์กับเจ็ดหนึ่งบ่ผมกับผม
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดเนี่ย
โอ้ศูนย์หนึ่งเจ็ดโอ้หลายหม่องหลายบอลที่กันครับเจ็ดหนึ่งเนาะ
ศูนย์หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง
แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นอธิษฐานกับลูกแก้วคู่บารมีของพระอาจารย์ แล้วเพิ่นก็นอนครับผมนอนแล้วก็ฝันว่าเห็นห่อ ล่ำที่ พระเจ้าอยู่หัวเพิ่นนั่งไปไสก็ปะ
โขทัยค่ะ
ไปสุโขทัยบอกอ๋อเพิ่นพากันไปสุโขทัยครับผมเสด็จไปสุโขทัยเนาะวัดพุทธไทยอ่อนพระเที่ยงก็บอกบ่เก่งครับในคำแนวนี้
ค่ะ บินเออแต่เพิ่นลำเพิ่นบิน
กาตัวเลขอยู่ในหันก็จะมีเป็นเก้าศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งครับผม เป็นแนวทางนี้ครับท่านผู้ชมเป็นแค่แนวทางนะครับเพราะว่าก็เป็นแค่ความฝันเป็น เป็นความฝันล่ะครับท่านผู้ชมเป็นความฝันเนาะ
เป็นแค่ความฝันพิจารณาเบิ่งเผื่อมีโชคมี
ให้พิจารณาดูเองครับผม ที่เบิ่งหยังฟังหยังก็ให้ตั้งสติครับผมเนาะให้ดูอย่างมีสติ ถ้าเฮาชื่นชอบเฮาชอบเฮาค่อยจัดครับผมถ้าคัดก็ให้ผ่าน นี่ได้หลายท่านเป็นว่าล่ะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี้ยมันก็มาจมพอเที่ยงอยู่โอ้ยมาหลายแต่พอเที่ยงกับพอเที่ยงบอกแล้วครับว่าพอเที่ยงไปหามาเป็นแนวทาง เพราะว่าคำว่าเป็นแนวทางมันก็อาจจะมีหลายหม่องหลายบอนครับผมเอามาสมศรีปนเปแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ก็อย่างที่พอเที่ยงไปหามานี่ก็มีสถานที่ที่เคยได้โชคได้ลาภอีหลีครับผม บ่แม่นว่าไปแบบบ่มีที่มาที่ไปเนาะ อย่างปู่เจกจังสีครับช่วงที่ปู่สามแปดแปดพาไปเอานั้นหกงวดซ้อน ครับเบิงคิดเบิงเนาะหลังจากปู่สามแปดแปดก็ให้ชาวบ้านบ่นี่เพราะว่าจะเป็น นาคน้อยหรือว่า ลุงเจ้าของทีลุงต่อมจังสี่นะครับท่านผู้ชมหรือว่าได้หลายท่านมันไปขอก็ได้อยู่เรื่อยๆอย่างพระอาจารย์เองก็งวดที่งวดนี้ครับงวดของวันที่สิบหกเมษายนนี้ พระอาจารย์เพิ่นก็ได้ไปขอนำ ปู่เจกอีกครั้งหนึ่งแล้วปู่เจกก็ให้มาล่ะครับเป็นตัวไหนก็ครับอาจารย์งวดนี้
ผู้เจกเพิ่นให้ศูนย์ หนึ่งเจ็ด
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
แล้วก็สี่เจ็ดเลขล่าง
ครับศูนย์หนึ่งเจ็ดกับสี่เจ็ดด้วยครับที่พระอาจารย์ไปขอ
แล้วก็ตัวตัวเพิ่นยกมือสองนิ้วก็สอง ห้าหนึ่ง
เออที่ว่าสี่ใส่ขาเนี่ยเนาะ
แม่น
ครับผม แต่ว่าเพิ่นก็บอกพระอาจารย์มาว่าเพิ่นจะให้อยู่ประมาณ พระอาจารย์ขอเจ็ดงวด เพื่อว่าอยาก ได้ เป็นปัจจุปัจจัยล่ะครับเนาะเพื่อบอก ชาวบ้านหรือว่า เอฟ ซี ถือหาเพิ่นได้ร่วมบริจาคมา ซอยพระอาจารย์ทำบุญทำบุญแนวใดบ่ครับก็คือนำเงินส่วนที่เขาเจ้าบริจาคมานี่ไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งไปแจกท่าน เพราะว่า วัตถุประสงค์ของอาจารย์เพิ่นก็ยังอยากสานต่ออีกอยู่ครับยังอยากเฮ็ด เพราะมันเป็นบารมีเนาะเป็นบารมีท่านคือว่าล่ะครับผมเฮาแจกทานแก่ผู้ยากไร้ เขาเจ้าที่อดอยากเขาเจ้าด้อยโอกาสเพราะเขาได้อยากได้กินอิ่มมันก็เป็นคำเว้าที่ดีๆ ที่ให้คนที่แจกท่านหรือว่าเอามาให้มาท่านให้จังซี่นะครับ ตอนนี้ล่ะครับผมเพิ่นก็บอกว่าจะให้แปดงวด อาจารย์ขอเจ็ดงวดว่าจะให้แปดงวดเลยก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะลองไปพิจารณาดูนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างกะ อย่างพอเที่ยงบอกล่ะครับบางอย่างก็เป็นความฝันบางอย่างก็เป็น สูตรหวยคำนวณ ตามจริงล่ะก็ไม่ไผหูจริงหรอกครับว่า วันที่สิบหกเมษายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ คือใกล้จะมือจะถึงนี่ครับว่ามันจะเป็นตัวใดกันแน่ นอกจากว่าสี่โมงไปแล้วน้องป่าเนาะกันสี่โมงไปแล้วแม่นอยู่แต่ว่ากะทั้งนี้ทั้งนั้นกันนั้นล่ะครับผมให้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แค่นั้นบอกครับอาจารย์ กะสีเท่านั้นตัวเนาะ <laughs> ที่ว่าอย่างนี้เนาะก็เพิ่นมาบอกแล้วเนาะจะว่าจังได๋อีกเนาะ
เพิ่นมาบอกซ้ำนั้นเนาะ
ครับ
อธิษฐานไปใดซ้ำนั้น
อืม
ที่ว่าเห็นแต่ห้อง ว่าตัวใดกันแน่ มันคำว่าเลขสี่ศูนย์มันคือสีดังอยู่
อืมดังครับดัง
นายอาจารย์อยู่นะ
ดังดัง สี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่ดังแห้ง พอพวกผมบ๊ายบายผู้เจ๊กมานี่ก็ได้
สี่ศูนย์คือกัน
หนักหน่อยเพิ่นลงมาเนาะป้า
ค่ะ
อิหยังก็ละฮะ สองศูนย์แปด
หก
หก
สี่สาม
ศูนย์ หกสี่สามโอ้มันเป็นสี่ศูนย์เนาะหกสี่สาม
ค่ะ
หกสี่
อ่า
ถ่ายหกสี่สามต้นสองศูนย์แปด
แต่ว่าอย่าลืมว่าสี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่อาจารย์ชัยว่าน อยู่อำเภอชัยว่านนั่นเพิ่นวงกลมให้ตัวใหญ่ได้ครับท่านผู้ชมวงกลมให้ตัวใหญ่ได้นี่ ล่างว่าซั่น
แถมวันน้ำกับมันกับมาเข้ากันกับตอนนั่งสมาธิเพิ่นมาบอกห้อืงเลย
อ มแมนแมนครับผมเนาะ
มันก็จังที
ที่ว่า
มันเพิ่นมาให้โชคให้ลาภบ่
ครับ
อะไรว่า
อืม
ตัวใดอีกอาจารย์
อาจจะแมนก็ได้เนาะพระอาจารย์เนาะ
อืม
ตัวใด
เอาเพิ่นมาให้อันนี้ก็ยังว่าสี่ศูนย์เจ็ด ที่เพิ่นมากระซิบบอกข้างหูพระอาจารย์กับห้าเจ็ดหนึ่ง แต่ว่าขันหมุนสี่ศูนย์เจ็ดเฮาตัดจังซี่มันก็จะมีสี่ศูนย์ศูนย์สี่นำคือเก่าจังซี่นะ ครับเอาเครื่องที่ชัดเจนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
งวดงวดแรกที่พระอาจารย์ให้ตัวใด
เป็นความฝันเด้อครับท่านผู้ชมเป็นความฝัน กาอยู่ที่พระอาจารย์เพิ่นฝันเห็นห่อ
ศูนย์
ยังก็ล่ะเก้าศูนย์สี่
แล้วต้นต้นงวดบ่ ต้นงวดให้ศูนย์หกเจ็ดต้นงวด
ศูนย์หนึ่ง
อืมศูนย์หกเจ็ดจำได้
ต้นงวด
เก้าศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งครับอยู่ห่อ ที่พระอาจารย์เพิ่นฝันเห็นห่อลำเดียวกันที่พระเจ้าอยู่หัวเพิ่นนั่งไปสุโขทัยล่ะครับ วันนี้ยังตัวเลขที่พระอาจารย์นั่งสมาธิแล้วมีเพิ่นผู้เพิ่นหูแก้วตาที่มาบอกก็เป็น สี่ศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่ง สี่ศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่ง นาะครับเนาะท่านใดชื่นชอบก็เขียนไว้จดไว้ครับผมเพราะว่าใกล้ๆมือมาอาจจะลืมเนาะ ครับผมคลิปนี้พระเทืองก็จะขอตัวลาไปก่อนครับพอกันใหม่คลิปหน้าละครับ ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดหวัง